เอาละครับมาต่อกันเลยผมใน part ที่สามผมในซีรีส์เกาะลอยฟ้า โอเคผมนี่ ระหว่างที่ครับผมไปผมก็เนี่ยระหว่างที่จบ part ที่สองไปผมก็ไปขยายเนี่ย ขยายมามันก็กว้างขึ้นไกลขึ้น แล้วผมก็เอาพวกขนมปังมันไปเก็บใส่กล่องนู้นละหรือเอาบกดลงดิเอ้เอามันลงก็ได้นะจริงเอามันลงก่อนนะ เดี๋ยวเอามาเรื่องกันแป๊บ
ไป
ตีทั้งกล่องนี่แหละ พลังซุปเปอร์ไซย่าตีทั้งกล่อง ตีผมผมก็มาเก็บใส่นี่เพราะเนื่องจากถ้าเอาไปใส่นู่นมันปนไง ไอ้จุ๊บโอ๊ยใจร้าย โอ้เถือกถั่ว
อืมแบบนี้ไม่ทำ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  ก็
เธอจะไม่จะฆ่าพี่หรือ
อืม
นี่ผมก็ได้เขาเรียก
แล้วไปมอง
เจาะรูไอ้ตรงนี้ที่ปากที่ฟาร์มหินด้วย
อ๋อว่าต้องเรียนเกม อืม เดี๋ยวกูดูแขนเด้อ อืมอืมเดี๋ยวกูดูบอกกันบอกกันสิไม่นอน
น้ำมันน่าถึงอยู่นะ
แล้วแตกแหละ อืมแล้วแตกแตกแล้วแล้วแล้วกูกันดูกันดู แม่นบ่ เอ้า
เนี่ยประมาณนี้ผมน่าจะได้นะ
มึงได้ใช้หรือกูกูบ่
ผมก็ขุดไปจน craft pickaxe หลายครั้งแล้วผมก็ craft pickaxe ไม้เหมือนเดิม
เป็นยังอะไร เว้ย
ไก่พวกนั้นผมจะไม่รู้จะรอดมายังไง
กิน
ยังงงอยู่เลย
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยบนหัวนี้มันมีหรือเปล่าวะ
เมเดี๋ยวมื้ออื่นไม่ซื้อมาให้กินอีก นะแม่
ไม่รู้จะเอ็มซีไปนู่นหรือเปล่าหรือจะปล่อยดี
หมดแล้วหมดแล้ว อยู่ให้มันกินของจริงอยู่
วะ
ให้มันกินของจริงเด้อ เรื่องหมื่น หมื่น หมื่นสองหมื่นแม่กูกูฝากเงินไว้ตั้งแต่โดนสองหมื่นกูคิดกันนะ มูลน้องบอกเลย
อือหือ ไก่สองตัวผมก็ อะไรผมเผลอไปดันมันทั้งสองตัวเลยตกลงไปในหุบเหวแห่งความ ล่าชันแต่มันก็ไม่ตาย ตอนผมกระโดดลงไปตายปุ๊บมันก็เห็นมันกำลังนี่อยู่เลยกำลังอยู่ด้วยกันเลย ที่เหลือก็ต้องรอให้เช้าไม่มาขุดมาขุดรอแล้วกันนะไม่ใช่ตรงนี้ มาผมมาขุดรอขุดจะเป็นมือตะคริวแล้ว ขุดจะเป็นตะคริวแล้วตอนนี้ มาขุดต่อ ใช้ pickaxe ไม้แหละกดแช่แบบนี้ ดูดิพี่อยู่แค่นิดเดียวเองอะพี่อยู่แป๊บเดียวเองนะดูดิพี่พัฒนามาโคตรเยอะตอนนี้อยู่มาแป๊บเดียวเองไม่ได้โกงอะไรทั้งสิ้นเลยดูดิขยายมาตั้งนานอะ ขุดตั้งนานตอนที่ไม่ได้อัดคลิปอะ ดูดิ ดีนะที่เอาที่คิดออกเนี่ย วางน้ำมันนี้ปุ๊บมันก็ขยายมาทางนี้ด้วย
เลือกเล่นเกมผีเลย
โอเคผมมา มาต่อ ครับแอคหินเลยแล้วกันเนาะ
เพราะกูเป็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่จะบุกมาหา
ต้นไม้ผมก็จะขุดตัดมาแล้ว เข้าตามมาแล้วกัน ทานแล้วอ๋อทานผมก็ตายแล้วตก ตายแล้วทำของตก อย่าทำตกนะ ตกปุ๊บพี่ตบนะ
รู้แล้ว ไม่ตก ไม่ตก ไม่เคยค่ะ
โอ
เห็นโทรทัศน์ในหลุม้ไหม
ไม่
ปิดโทรทัศน์พี่ปิดโทรทัศน์ได้ไหมได้
เอ้ยอย่าปิดอย่าปิดอย่าปิด มันจะมีรายการที่พี่ต้องการดูอยู่ อืม อย่าตก อย่าตกโอเค
นั่น
ได้กระดูกมาสองอัน
เคพีออก
เขาโชคดีเลยได้กระดูกมาสองอัน โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
Survival เนี่ย
ไม่เคพี สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมมาเล่นเกมยิงนะครับ
แต่ผมว่าขยายทางนี้ด้วย
เกม ยิงสลิงนะครับ
ขุดหินได้ตั้งเยอะ
ผมก็จะนะครับผมโง่พี่นะครับ
อืม อืม
รอแป๊บนึงนะครับ
อืม critical critical ต้องการเจอแมงมุมวะ มันจะเกิดตามก่อนนะ นั้นนะผมก็เขาเลย ได้วางกับดักแต่ละก่อไว้แล้ว แต่ก็วางไม่ละเอียด
กูเลยนาน
มองหาแป๊บ มองหาก่อนว่ามีอะไรเกิดหรือเปล่า โอเคมา ตรงนี้ไม่มีนะมัน <laughs> งับกลับไม่ได้ด้วยนะ
ไปดูเล่นกันนะครับ
ทำไมกันต้องใช้มือขุดตัวนี้
ไปเล่นครับ
มือที่คาดมือไซตามะ
แห้ง
มือไซตามะออกลง
ผมกำลังไปเล่นนะครับ
อย่า มือไซตามะออกลงแต่ตอนนี้ไม่มีใครทำลายไซตามะได้แล้ว
บอลไฟผมไปเบิ้งไฟที่เป็นยิง
ไอ้จ๊อบอ้าวงอ
ไปเบิ้งไปหาปืนกันนะครับปืนที่มีประโยชน์บ้าง
ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรมากครับผม เดี๋ยววางทางขวาดีกว่า
ไม่รู้ว่าเป็น
เออเราขยาย เราขยายดีกว่านะ พอดีผมไปเขาเลย ไปขุดมาตั้งนานแอคแดกไปยี่สิบกว่าอัน
ปืนน้ำปืนน้ำปืนน้ำ แล้วก็ปืนอัดลม ผมจะไปสู้กับมันนะครับ
ขยายไปสามทางเลยแล้ว
ผมก็ไปแล้วครับ
มาผมขยายมาตามผมผม
กำลังไปนะครับ มันเดินนะครับ
แมปนี้ก็โหลดมาจาก พี เอ็ก เช่นเคยผม มาที่โหลดมาจาก พี เอ็ก ผมมั่นใจได้ว่าผมต้องเล่นได้ผมโหลดมา
มันกำลังครับ
ไอ้ตรงนี้ทำเดี๋ยวเดี๋ยวต้องขยายเนี่ยต้องไปหาดินมาขยาย
คุณต้องหยุดนะครับ มีช่วง
ดินก็เอาไปใช้ตรงนู้นหมดแล้วนะ ต้องขยายให้มันให้มันเกิดบ้าง
ผมกำลังยิงมันครับ
monster เอ้ยไม่ใช่ monster ดิสัตว์
แต่อีกตัวสองครับ
ไม่ด่านะไม่ด่านะ สัตว์
มันจะยิงไปยิง ดูไหม ผมกำลังยิงหมาป่า
จอบจอบ
ผมซื้อปืนให้มันแล้ว
โอเคผมที่อยากวางนี้ผม
ปืนลูกซอง ปืนผมนะผมมีระเบิด
แล้วก็วางตรงกลางตรงนี้โอเคกระโดดละกระโดดละนี่
อืม ผมมา
โอเคผม
ครับ
มา
ครับ
อืมทำต่อดีกว่า
ผม
โอเคผมมา
ผม
เราไม่กดย่อแล้วกันนะ
เออ
อุ้ยตก
มันใช้ระเบิดนะครับ
ของกู มีคำหยาบเล็กน้อยก็ขอทานภัยด้วย มาเริ่มใหม่ โอ้
กูบอกไอ้คิวนะไอ้คิวมันสั่งไปเน็ตนะ สั่งสั่งไปนี่
สั่งสั่งสั่งไม่ใช่สั่งสั่งโอ้ย
เออ
สั่ง
มึงพูดภาษาอะไรของมึงนิด มาผมมาขยายพื้นที่ต่อ
คิวเปิดไอ้คิวเปิด
เปิดอ่ะ
เอ้ยรีโมทไปดิรีโมท
มึงไป
ไม่ได้เปิดไหม
รีโมทรีโมทเอาให้พี่ดิรีโมทรีโมทเอาให้พี่ดิ
ไม่ได้เปิดที่ละเว้ย
ครับ เปิดกดเลขสิบเก้าสิบเก้า
เลขสิบเก้า
โอ้ไม่มาแล้วครับ
สิบเก้าได้เลขหนึ่งกับเลขเก้า
ตัวบอสมาแล้วครับ บอสมาแล้วครับ
ต้อง
หนึ่งเก้า
โอเคแค่นี้พอ คิดดูหนังดีกว่า หนัง
เอาแม่
นั่นยี่สิบเก้าใช่ไหม
อืมยี่สิบเก้า
ลูกวะมามึงวะ เอามาฟัง
ที่จริงแล้วก็โดนทอสจากไอ้ตรงนี้ได้เนี่ย โอ้ใจไปอยู่ตาตุ่มเลยเมื่อกี้
โอ้ อยากอ่านตัวอะไร อ่านตัวอะไร
มาใกล้ๆดิพี่อ่านไม่ไกลๆไม่ได้
โอ้ยไอตัวที่มันปีนอยู่บนหลังคา
ปีนพลังปีนผนังปีนผนัง
เยอะบอกกูได้
เอ็งเอ็งต้องเอ็งต้องยิงดีอ่ะ
คิวบอกว่า ให้ใส่ระเบิดใส่ได้ให้ลูกใส่
พอดีผมคุยกับน้องเนี้ย
อยากกดกูขอกดเองเลยวะ
ขอกด ห้ามกดมั่วบ่ให้กดระเบิดมั่ว
ไม่ได้กดมั่ว แบบแบบน้ำมันมันมากกว่าตก
อืม
โอเคหนทางก็ขยายแล้ว
มา มามันเรียกหมาป่ากัน มัน
ไม่ใช่ค่ะ
เรียกหมาป่าแล้วมันก็ใส่ระเบิด
เออเออ
สองครับ
เออ
เร็วๆมาอ่าน
ได้แล้วเอาก่อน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 เซเว่นเอาก่อน
ตัวอะไรครับ มันเป็นตัวอะไรนะครับ
ซอนอะไรทุกอย่างนี่แหละ
เอเอเอ
กำลังฆ่าตัว
อ่านไม่ออกอ่านไม่ออกพี่อ่านไม่ออกเซเว่นมาขี่หลังพี่ทำไม
ผมกำลังฆ่ามันครับไอ้ตัวนี้มัน
พอดีผมเล่นกับน้องผมอาจจะเสียงดังเล็กน้อยเออ
นะ แต่มันมีหมาป่านะครับ
อย่ารัดคอพี่เอ้ยมึงจะฆ่ากูเหรอเซเว่น
โคตรเยอะเลยนะครับ
จะฆ่าเหรอเอ้ย
มันโคตรเก่งนะครับตัวนี้
จะฆ่าพี่เหรอเซเว่น
คิวใช้ระเบิดครับ
เอ๊ะ มึงจะฆ่า ฆ่า
ไม่
มึงจะฆ่ากูเหรอ
ผมยิงมันนะครับ ผมยิง
โอ๊ยไปเดี๋ยวนะผมไปเดี๋ยว
ผมยิง ผมกำลังยิงนะครับ
เออเซเว่นออกละ เซเว่นอย่าเล่นเซเว่นอย่าเล่นเซเว่นอย่าเล่น
ผมยิงระเบิดแบบคิวนะชนะ
เซเว่นเอามาที่เดิมมาที่เดิมเอาวางเสาวางเสาวางเสา
ระเบิดมันสุดยอดจริง ผมกำลัง ช่วงนี้มัน
อย่าไปเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวขอเดียวไปเดี๋ยว
ไม่มีเลยนะครับ
โอ้ยเซเว่นเอ้ย
ไม่นี่แม่
อย่านะเซเว่น
เอาพี่ปีมาเอาหมอนนี้
ไม่เป็นไรเอามานี่เลย
ผมกำลังเล่นนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับ
นู่นไปเอาหมอนนู่น
เอาไอสัตว์
เอาพี่ปีเอาเอาหมอนนั้นให้น้องเอาเอาเอาหมอนนี้ไปไม่
โน่โน่เอาหมอนเอาหมอน ไม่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 พี่ไม่ชอบมันนี้
ผมกำลังเรียกปืนนะครับ
บ้านกูนะเว้ยไม่ใช่บ้านมึง
ถ้าบ้านนี้เป็นบ้านคือหรอ
เรียกว่ามี
เฮ้ยยังไงคิวกับน้องโอ้ยอันนั้นคิวก็มีอันนั้นคิวก็มี มันอยู่ในไข่เซเว่นก็มี
เดี๋ยวผมกำลังยิงมันนะครับ
ไข่นั้น
เอ้า
ดู
มึงไปคว้าไข่เข้ามาเลยเหรอ
คิวอย่าเพิ่งเสร็จ
ไปซื้อมาจากเซเว่น
คิว คิวอย่าเพิ่ง
เซเว่นโคตรเถื่อนน่ะโอ้ยดอก
คิวฟังเด้อคิวฟังเด้อ ขามันเอาจริงมันมันจริงขามันเอาจริงมึงเสียระเบิดเด้อ ยังยังมันเอาจริงเชื่อกูผมกำลังเล่นนะครับ
หูแล้ว
ประมาณนี้ได้โอเค
ที่ดอกว่า
คาละที่หนึ่งวันนี้ก็อีกที่หนึ่ง
มันเอาจริงมันยัง
ผมกำลังยิงมันนะครับ ผมยิงโคตรยากนะครับ ผมใช้ปืน พก เออผมใช้ปืน จุดสามเจ็ดแม็กนัมนะครับ
แบ็คนะครับ
จุดสามเจ็ดโอ้ยมาเปล่าเนี่ย โอ้ย
โอเคกระโดดขึ้นไปได้แล้วหนึ่งสองสามอะ
เบื่อนะโอ้ย มาโคมา
เนทบอเสียงบอเสียงปืนได้ไหมเนท โอเคผม
ผมกำลัง
ระดับผลแล้วนี่กระโดดสบายสบายเลย
ยิงมันนะครับ
โอ้หินก็ใช้โคตรเปลืองเลยผมนะ ข้าวว่าอะไรถึงจะโตเนี่ยเออกูเอามาเล่นก็ได้นี่หว่าลืม
ผมกำลังยิงมันนะครับ นี่นะครับ
เราก็มีกระดูกไม่ใช่เหรอว่า
เนี่ยครับ เออเพิ่งเพิ่งมา
ที่จริงผมเอาไว้เล่นไอ้นี่หมดละ
โอ้ พลังสูงสุดเลย สูงครับสูงสูงครับสูงครับ
เล่นกันนี้เลย เย้สองเหมือนเดิม
ผมกำลังยิงนะครับผมก็ได้ชนะแล้วเพราะว่า เพราะว่ามีคนช่วยผมนะครับคิวนะครับมีคนระเบิดผมครับ ผมโดนระเบิดเพื่อนชมดระเบิดผมครับ เดี๋ยวผมไปเอาปืนใหม่ก่อนนะครับ ผมได้ปืนทองแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปไป
ผมกำลังหาปืนนะครับ
เฮ้ยนั่นนี่นั่นนั่น นี่แหละ
โอ้โห
บอกผม
รถไฟ
ได้อะไรพอดีตอนนี้วะ
ผมเอาปืนสลิงครับ
โอ้ยตัดไม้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 
ปืนสลิง
ทำไมตัดนานจังวะยังว่า
ผมตกมัน
What the fuck มึงจะเอาอะไรกับกูฮะมึงจะเอาอะไรกับกู นี่เขามาบล็อกกับผมด้านหลัง แป๊บจะเอาแล้ววะ ดีแล้วหมดพอดีเลยหินน่ะ
รอเล่นนะครับ ผมใช้ปืน
อาร์บีจี
บาร์นะครับบาร์นะครับบาร์
จบคลิปนี้ผมต้องไปฟาร์มเลยเนี่ย
ใช่ครับ บาร์เล็ตมันไม่ใช่นะครับ
เอ้า นึกว่าแต่บาร์บี
ใช้บาร์บีคิวนะครับ
ทุย
ผมกำลังงงนะครับอันนี้คือบาร์บีคิว
ไม่ใช่บาร์บี
บาร์บีคิวตีเลยบาร์บีคิวเว้ยทุย
ไม่ใช่บาร์
ไม่ใช่บาร์บีคิว
ไม่ใช่บาร์บีคิว
บาร์บีกินเว้ยทุย
บาร์บีคิว
ผมก็ขอ
บาร์บีคิวเว้ยทุยสัตว์
ผมก็
ปืนปืนที่สี่
ผมกำลังงงครับ ผมก็ขอไปด้วยนะครับ เกินนี้นะครับเดี๋ยวผม เลื่อน เลื่อนมาตรงนี้นะครับ
วางตรงที่วางได้ก่อนตรงเฉียงนี้ต้องวางแบบ
กดระเบิดได้ปะ
ตรงเฉียงนี้ต้องวางแบบโอ้โหโคตรโหดอ่ะ
ใช้ระเบิดนะครับ นะครับเพื่อนผม เพื่อนผม
อ่ะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็
ผม เลย
ถ้าจบแล้วเดี๋ยวผมไปฟาร์มหินเลยเนี่ย
มาใช่แต่ผมเล่นเป็นแต่เขา
แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาพัฒนาตอนที่ลงคลิปแล้วกันไอตอนที่อัดอัดคลิปแล้วกัน
ตอนนี้ แกจะอยากเอาจริงแล้วนะตอนนี้
โอเคผมงั้นคลิปนี้ก็ขอ
ระเบิดเลยครับ
จบเป็นเพียงเท่านี้ผมงั้นก็คลิปนี้
ผมกดระเบิดเลยครับ
เดี๋ยว
เออตายไหมล่ะ เออ
แป๊บผมแป๊บแป๊บแป๊บ
ผมกำลังงงครับเอาสลิงไปเลย
งั้นก็คลิปนี้ก็
เอาระเบิด
see you again นะผม see you again bye bye ครับผม